สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคาย ชมรมคนหน้าวัด มักม่วนมักแซบ ตามกะเยิมคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแนะนำอินโทรเนาะ อินโทรช่วงโซโล่จะเข้าเพลงเช้าสองแลงสองนะครับผม ของอาจารย์บุญยู้เนาะ ลูกแม่ของเนาะ ศิลปินพี่น้องฝั่ง สปป. ลาวเฮาเนาะ ก็จากต้นคลิปเนาะที่ผมเล่นให้เบิ่งไปแล้วนั่น เดี๋ยวผมมาเล่นให้เบิ่งช้าๆ อีกรอบหนึ่งเนาะ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G sharp minor นะครับผม
โอเค
ก็เริ่มเลยครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับผม เอามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นแท็บให้พร้อมเนาะ เพลงนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะ อยู่ในคีย์ G sharp minor นะครับผม ก็เริ่มจากสาย 3 เลยครับผม สาย 3 ช่องที่ 4 สาย 3 ช่อง 4 เนาะครับผม สาย 3 ช่อง 4 แล้วก็มาช่อง 6 แล้วกลับมาช่อง 4 เหมือนเดิมครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนาะครับ เนาะ แบบนี้ครับ ต่อไปครับ ครับผม จากสาย 3 นะช่อง 4 มาช่อง 6 แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ช่อง 4 ครับ ขึ้นมาสาย 3 ช่อง 6 แล้วก็มาสาย 2 ช่อง 4 สาย 3 ช่อง 4 ครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 4 ช่อง 6 นี่เป็นแฮมเมอร์ออนนะครับผม แล้วก็ลงมาสาย 2 ช่อง 4 ครับ คันดีดเต็มจะเป็นจั่งซี้นะครับผม ครับผม แล้วก็จะต่อด้วยสาย 2 ช่อง 7 ครับ ช่อง 7 แล้วก็มาสาย 3 ช่อง 6 แล้วก็สาย 3 แฮมเมอร์ออนมาช่อง 4 มาช่อง 6 แล้วก็ลงมาสายที่ 2 ช่องที่ 4 ครับ ถ้าดีดเต็มท่อนจะเป็นซี้นะครับผม แบบนี้ครับผม ครับ เริ่มท่อนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับ ท่อนต่อไปครับ ขึ้นมาสาย 4 ช่อง 6 ครับ <coughs> ขอโทษอภัยครับ สาย 4 ช่อง 6 สาย 4 ช่อง 6 แล้วก็ลงมาสาย 2 ช่อง 4 ครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็สาย 3 ช่อง 4 แฮมเมอร์ออนมาช่อง 6 แล้วก็ลงมาสาย 2 ช่อง 4 ครับ แล้วก็ช่อง 7 สาย 2 ขึ้นมาสาย 3 ช่อง 6 แล้วก็สาย 4 กับสาย 6 แฮมเมอร์ออนครับ ของสาย 3 สาย 3 ครับ ช่อง 4 กับช่อง 6 แฮมเมอร์ออน แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ช่อง 4 ครับ ท่อนนี้เป็นลักษณะนี้ครับ <coughs> ท่อนต่อไปครับผม จะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากสาย 2 ครับ ช่อง 6 แล้วขึ้นมาช่อง 6 สาย 3 แล้วก็มาสาย 2 ช่อง 6 สาย 1 ช่อง 4 ครับ แล้วมาสาย 2 ช่อง 6 แล้วก็สาย 3 ช่อง 6 สาย 3 ครับ ช่อง 4 กับช่อง 6 แฮมเมอร์ออน แล้วก็ลงมาสาย 2 ช่อง 4 ครับ สิเป็นลักษณะนั้นแบบนี้นะครับผม ครับ ท่อนต่อไปเป็นแบบนี้ครับ ก็คือจากสาย 1 ช่อง 6 ครับ สาย 2 ช่อง 7 แล้วก็ช่อง 6 สาย 1 มาช่อง 9 แล้วก็มาช่อง 6 ครับ แล้วก็ขึ้นมาช่อง 7 สาย 2 แล้วก็เป็นแฮมเมอร์ออนช่อง 4 กับช่อง 7 ของสาย 2 แล้วก็ลงมาสาย 1 ครับ ช่องที่ 4 จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ท่อนนี้เป็นลักษณะนี้ครับ ท่อนต่อไปครับ ช่อง 9 ครับ ช่อง 9 สาย 1 แล้วก็ช่อง 7 ครับ แล้วก็มาช่อง 11 แล้วก็ช่อง 9 ช่อง 7 ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครับ ท่อนต่อไปครับ ช่อง 11 ครับ ช่อง 11 แล้วก็ช่อง 7 กับ 9 เป็นแฮมเมอร์ออนครับ แบบนี้ครับ ขึ้นมาแล้วก็ช่อง 7 ช่อง 11 ช่อง 9 ครับ แล้วขึ้นมาสาย 2 ช่อง 9 ช่อง 7 แบบนี้ครับผม ถ้าดีดเต็มท่อนจะเป็นแบบนี้ครับผม ครับ ดีดเต็มท่อนแบบนี้นะครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นช้าๆ จากต้นจนจบท่อนอีกเทื่อนึงนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ที่เป็นโซโล่ลายพิณนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ที่กำลังฝึกหัดลายพิณของเพลงนี้เนาะ ที่กำลังแบบมักหรือว่าสนใจนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับผู้ที่เล่นเป็นเล่นเก่งเนาะ ก็คลิปนี้ขอพอไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ มากครับผม